ความสำเร็จของเด็กเลี้ยงวัว สวัสดีครับผม EP นี้ก็ เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับที่ค่อนข้างที่จะ ภูมิใจเสนอมากๆเลยนะครับ ผม ตั้งชื่อ EP แบบ มีแรงบันดาลใจก็คือ ความสำเร็จของเด็กเลี้ยงวัวนะครับ เด็กเลี้ยงวัวในที่นี้ก็คือ คนที่ทำเกษตร คนที่ทำเกษตร ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ เด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับแต่ที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็คือสถานที่ ที่ผม มีความฝัน นะครับแล้วก็ น่าสนใจศึกษาดูงานมากที่นี่คือฟาร์มโชคชัยครับ ขอบคุณสถานที่นะครับไปถึงคุณโชคด้วยนะครับก็ ขอทางผู้จัดการนะครับมาประชาสัมพันธ์สถานที่ให้ด้วยนะครับก็คือฟาร์มโชคชัย ซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้มาเที่ยวนะครับที่นี่ แล้วก็ เห็นสินค้าที่กำลัง เข้า มาในเทรนด์ของช็อกโกแลต ก็คือ milk ช็อกโกแลตนะครับเป็นสินค้าที่ทางฟาร์มโชคชัยนะครับได้ใส่ไอเดียนะครับระหว่างนมและช็อกโกแลตนะครับ รวมกันเป็น milk ช็อกโกแลตนะครับรสชาติอร่อยมากถ้าใครผ่านมาโคราชนะครับแล้วก็มาที่ฟาร์มโชคชัยอันนี้ก็คือเป็น signature ใหม่นะครับก็คือเป็นสินค้าในเทรนด์ที่ ช่วยผลักดันเกษตรกรที่ปลูกโกโก้เป็นสินค้าที่ ไม่ควรพลาดนะครับเป็น gift set นะครับใน gift set เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วย milk ช็อกโกแลตนะครับตัวที่ผมถือไว้นะครับแล้วก็มี เขาเรียกว่า fresh milk นะครับตัวหนึ่งแพ็กเกจค่อนข้างจะสวยนะครับของฟาร์มโชคชัย นะอันนี้ให้ดูทั้งแพ็กเกจนะครับ สวยนะผมคือสีของแพ็กเกจเนี่ยนะครับธรรมดามากนะครับเป็น กล่องนะครับหรือเป็นกล่องด้านๆนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับชอบสโลแกนครับนมโคไทย 100% นะครับรีดปุ๊บผลิตปั๊บนะครับอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการคิดหมดเลยเป็นการคิดเป็นการดีไซน์นะครับคือวันนี้ที่ตั้งชื่อว่า EP ความสำเร็จของเด็กเลี้ยงวัวก็อยากจะให้เห็นว่า ทุกอาชีพสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับวันนี้ฟาร์มโชคชัยเนี่ยใช้ระยะเวลาในการเติบโตนะครับมามากกว่า 30 ปีนะครับก็คือเริ่มจาก พื้นที่ทำปศุสัตว์นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยนะครับได้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ EP นี้ผมมาสวนต้นโกโก้ที่ภาคอีสานครับ แล้วก็ต้องผ่าน เวลาขากลับนะครับ ก็เลยแวะนะครับ มาดูความรู้ใหม่ๆ ก็พบ สินค้าที่เป็น signature แล้วมันเกี่ยวข้องกับผมอีกเหมือนกันก็คือตัวช็อกโกแลตเนี่ยนะครับ ซึ่ง ลองชิมแล้วรสชาติอร่อยมากนะครับ คือวันนี้เนี่ยอยากจะให้เกษตรกรเนี่ยมีกำลังใจในการทำธุรกิจนะครับ เราไม่สามารถที่จะเพาะปลูกอย่างเดียวแล้วประสบความสำเร็จได้ วันนี้ผมก็อยากจะเอา ความสำเร็จของฟาร์มโชคชัยมาเล่าให้ฟังว่า ฟาร์มโชคชัยเนี่ยนะครับ ผลิตนมนะครับ อันนี้คือในมือผมนะ เป็นนมกล้วยนะครับ เป็นนมกล้วย แล้วก็จะมีรสสตรอเบอรี่เป็น นมสดนะครับหอมมากนมกล้วยก็หอมมากนะครับ ซึ่ง ถ้าคิดแบบเกษตรกรทั่วไปก็จะไม่เอานมนะครับ มาบรรจุขวดขายหรอก แต่เนี่ยนะครับวันนี้คือโลกยุคใหม่นะครับ เราต้องคิดแบบบูรณาการคิดให้กว้าง คิดให้ได้หลากหลาย คือไม่ใช่แค่ ปลูกโกโก้ แล้วก็จะขายแต่โกโก้นะครับ วันนี้ผม ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทางฟาร์มโชคชัย แต่ว่าอยากให้เห็นไอเดียว่า สามารถเอาช็อกโกแลตและก็นมมารวมกันเห็นไหมครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยช็อกโกแลตเนี่ยหรือโกโก้เนี่ยนะครับมันมีความหลากหลายทางธุรกิจมากนะครับ ถ้ามองเป็น เงินมหาศาลครับ หลายคนเนี่ยปลูกโกโก้แล้วจะขายใครนะครับ คนที่เขาสำเร็จเนี่ยเขาไม่เคยไปต่อว่าใคร ไม่เคยไปมองเรื่องของใครนะครับเขารับผิดชอบตัวเอง วันนี้ฟาร์มโชคชัยเลี้ยงวัวครับ และมีนม ไม่เคยเอานมไปเทที่ตลาดนะ แต่เขาเอานมมาดัดแปลงนะครับ ผมอยากให้เห็นความสำเร็จของเด็กเลี้ยงวัวนะครับ ที่ผมตั้งคอนเทนต์ก็คือฟาร์มโชคชัยเนี่ยนะครับ สามารถแปรรูปผลิตภัณฑ์ และทำให้ตัวเองเป็น market ขนาดย่อมนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ สายนอยสายไม่มั่นใจในตัวเอง สายคิดในทางลบเนี่ยก็บอกว่าได้สิฟาร์มโชคชัยเขามีทุนนะครับ แต่วันนี้เนี่ยที่ผมแวะฟาร์มโชคชัยผมอยากให้เห็นว่าไอเดียในการทำธุรกิจนะครับมันเยอะนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเป็นโลกที่ทำให้เราเนี่ยเชื่อมถึงกันทุกคนนะครับ โทรศัพท์เพียงเครื่องเดียว ผมก็มีโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวครับ แต่ว่าอยากจะให้เห็นว่าในมุมของ ธุรกิจที่มันเกิดขึ้นนะครับ ในโลกของเราเนี่ยนะครับ ธุรกิจ อาหารเป็นธุรกิจที่เนวดายนะครับ สถานการณ์โควิดที่ มีการปิดเมืองนะครับ อาหารก็ยังเป็นอีกหนึ่ง ปัจจัยที่มนุษย์จำเป็นนะครับ คนไทยทุกคนต้องกินอาหาร แล้ววันนี้ใครครอบครองอาหารคนนั้นร่ำรวยครับ ซึ่งโกโก้ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ เป็นอาหารและที่สำคัญคือโกโก้เนี่ยแปรรูปได้ หลายอย่างเหลือเกินนะครับ ผมก็เลยต้องแวะฟาร์มมันไม่ได้เกี่ยว โคนมและก็โกโก้ ไม่มีความสอดคล้องกันเลยครับ แต่วันนี้เนี่ย คนถ้าใส่ไอเดียเขาจะ เชื่อมโยงกันได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ โดยที่ ไม่ต้องไปสนใจกระแสไม่ต้องไปสนใจสายพันธุ์อะไรมากนะครับ คือแค่ปลูกโกโก้และเลี้ยงวัวด้วยกันนะครับ เอานมวัวและช็อกโกแลตมาผสมกันเป็น milk ช็อกโกแลต อันนี้ก็คือที่มาของคอนเทนต์ว่าความสำเร็จของเด็กเลี้ยงวัว เพราะวันนี้เนี่ยผมเห็นแล้วว่าฟาร์มโชคชัยนะครับ ไม่ว่าจะวิกฤตปีต้มยำกุ้ง วิกฤตปี 54 น้ำท่วมวิกฤต โควิดนะครับ ทุกวิกฤตเนี่ย ทางผู้ประกอบการก็คือคุณโชคคุณกูลนะครับ ท่านก็ เป็นอีกหนึ่งไอดอลนะครับ อาจจะโชคดีที่มีครอบครัวปูพื้นฐานให้ แต่ว่าถ้าหากว่าไม่มีความรู้ไม่มีความพยายามนะครับ การทำธุรกิจเนี่ยมันยากกว่าเรียนปริญญาโทปริญญาเอกอีกนะครับคือ คนที่ท่องแล้วมาทำอ่ะไม่ประสบความสำเร็จหรอกนะครับ ในการทำธุรกิจมันเจออุปสรรคมากมายครับ ต้องลองรสชาติ ต้องลองตลาด ต้องทำสินค้าเทส ต้องเจออุปสรรคเยอะนะครับ ความสำเร็จเนี่ยมันทดสอบเยอะมากนะครับ ผมเวลา เจออะไรที่มันท้าทายนะครับ ก็จะ ลงไปเล่น เราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะชนะหรือว่ามันจะแพ้ครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเราได้ลงมือทำแล้ว และนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเกษตรกรนะครับ ที่ปลูกโกโก้เนี่ยอย่าท้อนะครับ เพราะว่า ไอ้ตัวท้อมันเยอะนะครับ ปลูกแล้วขายใคร ปลูกแล้วทำอะไร ปลูกแล้วไปที่ไหน ปัญหามากมายนะครับ คือคนที่มีปัญหานะ มันก็มีปัญหาอยู่วันยังค่ำนะครับ ดินไม่ดีมั่งน้ำไม่มีมั่ง ที่ไม่สวยเหมือนเขามั่งไม่ได้อยู่ภาคใต้ฝนไม่ดี สารพัดที่จะ คิดให้ตัวเองถอยหลังหรือล้มเหลว อันนี้คือเป็นสิ่งที่ เกษตรกรนะครับถูกปลูกฝังด้วยระบบการศึกษาไทยมานาน วันนี้เนี่ย ผมคิดว่าผมคือ กระชอนครับ คืออะไรที่มันไม่ใช่มันก็จะ ลอดกระชอนของเราไปนะครับ คนที่มีความสำเร็จคนที่คิดเหมือนกัน คนที่มีความสร้างสรรค์เหมือนกัน ก็จะบริโภคสิ่งเดิมๆสิ่งใกล้ๆสิ่งเหมือนกัน เขาเรียกว่ากฎของแรงดึงดูดนะครับ นักขายหลายคนชอบเอาคำนี้มาใช้นะครับ แต่ว่า มันก็เป็นโลกของความจริงนะ คิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะครับ มักจะอยู่ด้วยกันนะครับ อะไรที่คล้ายๆกันมักจะดึงดูดหากัน เพื่อนๆหลายคนที่ ปลูกโกโก้ก็มักจะสนใจแล้วก็ดึงดูดนะครับช่องของผมนะครับ หรือช่องเกษตรอินทรีย์คนที่ทำเกษตรอินทรีย์ก็จะเข้ามาติดตามมากดไลค์กดแชร์ในช่องของผมนะครับ ก็คือช่องอาจารย์ป๊อปเกษตรอินทรีย์วันนี้เนี่ย ฝนมันตกฝนตกหนักนะแต่ผมก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ของฟาร์มโชคชัยนะครับ ก็ชื่นชมนะครับผลิตภัณฑ์ตัว milk โกโก้ถ้าใครนะครับมา ทางโคราชนะครับหรือว่า ทางอีสานนะครับ อย่าลืมแวะนะครับ ที่ฟาร์มโชคชัยแล้วก็ช่วยอุดหนุน สินค้า item ใหม่ item ช็อกโกแลตนะครับ ก็คือ milk ช็อกโกแลตแล้วก็มีลูกอมชีสตัวนี้เป็นสินค้าที่ผมมาทำPR ให้เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับโกโก้ครับ คือเกษตรกรที่ปลูกโกโก้จะได้มีแรงบันดาลใจว่าอย่างน้อยๆนะฟาร์มโชคชัยซึ่งอยู่ในประเทศไทยและคนไทย ส่วนใหญ่แหละครับที่รู้จักที่นี่ แล้วก็ยังได้มีสินค้าที่ทำให้เกษตรกรที่ปลูกโกโก้เนี่ยนะครับ ชื่นใจเพราะว่า คือให้เอานมกับช็อกโกแลตมารวมกันเป็น milk ช็อกโกแลตซึ่ง คนที่ปลูกโกโก้แบบผมเนี่ย ดูสินค้าแล้วผมชื่นใจนะครับ อันนี้คือ นวัตกรรมทางความคิดนะครับ ที่ต่อยอดไปถึงข้างล่างจริงๆนะครับ ฟาร์มโชคชัยอาจจะมีทุนอาจจะมีสถาบันการเงินสนับสนุนนะครับ แต่ว่า วันนี้เนี่ยนะครับ คนที่เขาทำที่เขาบากบั่นเนี่ยเขาต้องต่อสู้เขาต้องเจอปัญหาเยอะแยะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดผมคิดว่าฟาร์มโชคชัยโดนผลกระทบไม่น้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของลูกน้องที่ทางฟาร์มโชคชัยจะต้องมีผมคิดว่าที่เนี่ยมีลูกน้องเป็น หลักร้อยคนนะครับ แล้วคิดดูว่าเฉพาะค่าบำรุงสถานที่ ค่าบำรุง เงินเดือนพนักงานนะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆในฟาร์มเนี่ย เดือนเดือนนึงจะเท่าไหร่นะครับและที่สำคัญก็คือ กลุ่มวัวที่ต้องกินตลอดเวลานะครับ จะต้องใช้ เขาเรียกว่าเงินเย็นๆน่ะเงินที่ต้องทุ่มลงไปนะครับ เพราะว่าโควิดรอบนี้เนี่ย2 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ ปลายปี61นะ62 63และอันนี้ก็64จะสิ้นปีแล้วนะก็โควิด ผมว่ายาวนาน3 ปีแล้วก็จะเป็นแบบนี้ไปอีกนะครับ ไปอีกไม่น้อยกว่า2 ปีนะครับ อันนี้เราอยู่กันที่ปี64 65 66ผมก็ไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ของโลกใบนี้มันจะกลับมาเหมือนเดิมไหมนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะให้คนไทยเนี่ย หรือว่าเพื่อนๆเกษตรกรเนี่ยนะครับ เข้าใจก็คือ ไม่ว่าสถานการณ์โควิดจะเลวร้ายขนาดไหนนะครับ อัตราค่าเงินทั่วโลกการท่องเที่ยวธุรกิจต่างๆ มันจะทรุดลงไปขนาดไหนก็แล้วแต่สิ่งสำคัญคือ มนุษย์ทุกคน นะคนไทย ต้องกินอาหารครับ วันนี้เนี่ยใครที่ รู้สึกว่า ความมั่งคั่งคืออาหารนะครับ แล้วก็อยากทำอาหาร แล้วก็กำลังหาพืชทางเลือก ผมก็อยากจะให้ไอเดียนี้นะครับ ส่งไปให้กับเพื่อนๆ ก็คือ โกโก้เป็นสินค้าในเทรนด์มาหลายร้อยปีนะครับ ซึ่งโกโก้เป็นสินค้าที่ทุกคนรู้จักทุกคนเห็นแล้วยิ้มนะครับ โกโก้เวลาแปรรูปนะครับนำไปรวมกับอะไรก็โต วันนี้ นมธรรมดานะครับ รวมกับกล้วยก็จะเป็นนมกล้วยนะครับ ของฟาร์มโชคชัย แต่วันนี้เนี่ยนะครับ ที่ฟาร์มโชคชัย ยังไม่ได้เอานมมารวมกับโกโก้จะเป็นนมโกโก้นะก็ฝากไปด้วยนะครับ ถ้า เพื่อนๆที่ใน EP ที่ รู้จักกับผู้บริหารฟาร์มโชคชัย ผมอยากจะได้กินนม รสช็อกโกแลตหรือว่ารสโกโก้นะครับ ก็ฝากด้วยเพราะตอนนี้เนี่ย3รสเนี่ยผมก็อุดหนุนทั้ง3รสเลยนะครับทั้งเป็นรส นมธรรมดานมสตรอเบอรี่แล้วก็นมกล้วยนะครับ ก็อยากจะให้เพิ่มอีก1รสครับ เพื่อให้เกษตรกรไทย ได้มีที่ยืนในเรื่องของการปลูกโกโก้ก็คือนม รสช็อกโกแลตเพราะว่าตอนนี้เนี่ย มีช็อกโกแลต milk แล้วมี milk ช็อกโกแลตแล้วก็ ดัดแปลงอีกนิดนึงนะครับ เอาโกโก้มารวมกับนมเป็น milk โกโก้โอ้โห ผมคิดว่า ฟาร์มโชคชัยจะมีสินค้าที่ จะได้รับความนิยมแล้วก็ต่อยอดธุรกิจ มันเป็นห่วงโซ่ธุรกิจนะครับ ก็คือสามารถที่จะส่งต่อไปให้กับ เกษตรกรของประเทศไทย เพราะตอนนี้เนี่ยหลายคนนะครับ เกษตรกรหลายคนนะ ก็ เช่นภาคใต้ภาคอีสานก็จะเริ่มปลูกโกโก้กันมากขึ้นนะครับ การแปรรูปการ เขาเรียกว่าอุตสาหกรรมช็อกโกแลตนะครับ มันเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วนะครับ วันนี้ประเทศไทยเป็นประเทศที่เพาะปลูกโกโก้ได้จริงๆครับ แล้วก็โกโก้ลูกผสมสายพันธุ์ชุมพรที่อยู่ยั้งยืนยงมามากกว่า 40 ปีในเมืองไทย เป็นสายพันธุ์ที่ ให้ลูกดกลูกโตและคุณภาพของช็อกโกแลตผมบอกเลยว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยเป็นคนทำช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็อยู่ในวงการช็อกโกแลตมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ประมาณ 5-6 ปี ซึ่งก็จำต้องเดินทางไปอีกครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะเริ่มปลูกนะครับ ก็อย่าตกใจนะครับ อย่ากระตกกระตากคือปลูกให้เป็นลูกก่อนนะครับ โกโก้เนี่ยใช้เวลาถึงประมาณ 3 ปีเลยนะครับ ถ้าท่านปลูกปี 64 65 66 67 ท่านถึงจะได้ขายลูกนะครับ อย่าเพิ่งกังวลว่าปลูกแล้วขายใครให้ท่านมีก่อนนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยสินค้าที่รองรับช็อกโกแลตมันเยอะนะครับ ก็มี เนี่ย milk ช็อกโกแลตของฟาร์มโชคชัยผมผ่านปุ๊บผมเจอ item นี้ผม ก็ต้องทำ EP เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจนะครับ เป็นอีกหนึ่งความมั่นใจว่าถ้าปลูกโกโก้ผู้บริโภค สร้างไว้แล้วครับทุกคนทั้งประเทศ รู้จักช็อกโกแลตรู้จักโกโก้รู้จักโกโก้ในเครื่องดื่มขนมอยู่แล้ว แต่วันนี้นะครับคนไทยเพิ่งจะเริ่มมาปลูกกันก็อยากจะฝาก EP นี้นะครับเป็น EP ที่ ภูมิใจนะภูมิใจแทนคนไทยนะครับที่เรามีฟาร์มโชคชัยให้เที่ยวมีฟาร์มโชคชัยดูเป็นตัวอย่างนะครับให้ดูว่าเขาแก้ปัญหาเขาไม่เคยไปเดือดร้อนกับใครไม่เคยไป เขาเรียกว่าโฆษณาหารัฐบาลไปขอเงินแจกไม่ใช่แต่เขาแก้ปัญหานะครับ พัฒนาผลิตภัณฑ์นมให้มีความหลากหลายนะครับจะเป็นนมกล้วยนมสตรอเบอรี่นมช็อกมันเนยโยเกิร์ตนะครับและมีลูกอมนมตอนนี้ก็มีสินค้าใหม่คือ milk ช็อกโกแลตซึ่ง มันเป็นสินค้าที่มันตรงกับตัวผมเลยก็คือเราคนปลูกโกโก้เวลาเจอช็อกโกแลตตรงไหนเจอโกโก้ตรงไหนก็อยากจะเข้าไปนะครับสัมภาษณ์อยากจะไปคลุกคลีกับคนที่เขาผลิตช็อกโกแลตเพราะว่า ยิ่งมีสินค้าเกี่ยวกับช็อกโกแลตมากเท่าไหร่ มันคือความมั่นคงของธุรกิจโกโก้ครับและยิ่งคนกินช็อกโกแลตมากนิยมมาก เรามีอาหารมากโกโก้มีความได้เปรียบทางธุรกิจมากก็เป็นอีกพืชหนึ่งนะครับที่มั่นใจได้เลยนะครับว่าปลูกแล้วมีที่ขายแน่นอนนะครับอย่างน้อยๆเพื่อนๆที่กดติดตามช่องผมเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่า จะขายที่ไหนนะครับตอนนี้เรามีเครือข่ายเพื่อนที่ปลูกโกโก้นะครับเป็นจุดรับซื้อมากถึง 14-15 จุดในเมืองไทยแล้วนะครับก็ตื่นได้แล้วนะครับแล้วก็อย่าไปกังวลเรื่องสายพันธุ์มากนะครับกังวลว่าปลูก3 ปีเนี่ยมันจะออกลูกหรือเปล่าดีกว่านะครับซื้อต้นพันธุ์ก็ดูสักนิดนึงนะครับเช็คนิดนึงว่าเขาอยู่ในวงการจริงไหมเขามาทำฉาบฉวยหรือเปล่านะครับเขาจะเป็นอาชีพหรือเปล่าส่วนผมสบายใจครับเพราะว่าผมทำเป็นอาชีพครับเพราะว่าผมเติบโตได้และมีวันนี้มีครอบครัวที่มีความสุขมีธุรกิจมีฐานะที่ดีขึ้นเพราะว่าช็อกโกแลตจริงๆนะครับเพราะว่า ความตั้งใจที่ผมทำโกโก้วันนี้นะครับก็ส่งผลนะครับระยะเวลาในการเดินมากกว่า5 ปีก็ทำให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่มากดติดตามช่องก็ขอบคุณมากๆเลยอย่าลืมนะครับวันนี้การเป็นเกษตรกรไม่ใช่ เราจะเป็นผู้ตามนะครับเราจะต้อยต่ำแต่วันนี้อยากจะให้เห็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับของเด็กเลี้ยงวัวนะครับ พาพรก็คือเด็กเลี้ยงวัวฟาร์มโชคชัยก็คือคอกวัวนะครับแต่ว่าเขามีระบบการจัดการที่ดีตรงนี้ก็ต้องชื่นชมนะครับ เห็นอะไรดีเราต้องส่งต่อเห็นอะไรดีเราต้องมอบสิ่งดีๆให้กันนะครับวันนี้ประเทศไทยมาถึงจุดที่ คนดีต้องมีชื่อเสียงคนดีต้องมีที่ยืนนะครับอย่าให้ความชั่วเล็กๆน้อยๆนะครับของสังคมมาทำให้ความยุติธรรมความเป็นประเทศไทยนะครับเสียชื่อเสียงวันนี้ครับนำเสนอสิ่งดีและผมรู้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูก ผมคิดว่าสังคมเข้าใจ นี่เป็นโลกยุคใหม่ครับ โลกที่เกษตรกรสามารถมีห้างของตัวเองได้ มีช็อปของตัวเองได้ และคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่น่ารักน่ารักแบบนี้ได้นะครับ ผ่านมาฟาร์มโชคชัยอย่าลืมแวะ ตัวนี้เลยมิลค์ช็อกโกแลตรับรองว่าเพื่อนๆจะไม่ผิดหวัง EP นี้ลาไปก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ดีมีประโยชน์ หรืออยากติดต่อก็จำเบอร์ง่ายครับ 0625656668 EP นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม